โอ้
เออช่วยกันหน่
ช่วยกันหน่อย
อย อืม
นั่งจุกจิกจุกจิกอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ตลอด
ทำไมมุกดาไม่สาดให้โดนเต็มหน้า
อะไรอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมพี่จอนทำไมคะพี่จอนทำไม
ก็เต็มแล้วนะอันนั้นนะ นะ
เกลียด
เกลียดใคร
เกลียดพระเอก
โหยโคตรดีใจเลยที่มีคนเห็นความร้ายของพระเอกอะ
จริง เหตุผลอะไรทำไมต้องด่านางเอกขนาดนั้น
เหตุผลอะไรใช่ป่ะ
เออ
เอออ่ะถามเหตุผลอะไรทำไมต้องด่านางเอกขนาดนั้น
ช่วยกัน
ใช่ครับเหตุผลอะไรฮะ
ไม่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนดูถึงเทใจให้ทั้งที่ปรินไม่ใช่คนดี
ใช่
เออ
คุณปรินเขาชั่วมากเลยนะคะ
เดี๋ยว
ในความเป็นจริงเขาเอาจะเอาอะไร
ใช่ไหม
ไม่ชอบ
ในความเป็นจริงเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาเป็น one night stand
ไม่ใช่
เป็นหนุ่มคาสโนวา
แต่คนลืมไปไง
คนลืมไปว่าเราเนี่ยบริสุทธิ์
แต่พอเจอมิตาปรินเขาก็หยุดแล้วไง
เอาแล้วทำไมต้องปากจัดขนาดนั้นอ่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบไปเที่ยวไปอะไรผู้หญิงแล้วนี่
หยุดแล้วทำไม
อ่ะถามเอาคนดูอ่ะในแทนใจคนดูนี่คน
หยุดแล้วทำไม
ไงแค่ภาพไม่ได้เล่า
หยุดแล้วทำไมไม่เลิกด่าไม่เลิกว่าก็หยุดคุณก็เข้าไปจุ๊บเขา
ละครก็จบสิพี่อย่างนั้นอ่ะพี่ละครก็ทำ3 EP ดิจบเลยอ่ะ
นั่นแหละคือความสะใจของ
อ่ะ เอาให้ทำ3 EP จบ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 อาทิตย์หน้าตัดจบโอเคไหม
ใช่
ไม่ได้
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 ไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้
จบแล้วนะไม่เหลือแล้ว
ใครอยากถามอะไรถามมาจะให้น้องตอบ
อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้มิตาด้วยอย่าลืมความเจ้าชู้ของปรินที่ทำกับมิตาด้วยนะคะมาอยู่ทีมหนูบ้าง
เออ
คนบอกเห็นน้ำตาเขาแล้วก็แบบว่า
อะไรนะ
คนเห็นน้ำตาเขาแล้วใจอ่อนไง
เดี๋ยวพักก่อนหนูนะเปิดเรื่องกันท้ายเรื่องไม่มีซีนไหนไม่ร้องเลย
แล้วมันเรียกน้ำตาไง เออลืมน้ำตาของมิตาไปแล้วอ่ะ
เออ
ลืมไปเลยอ่ะไม่มีใครพูดถึงเลย
เออ
ไม่แต่จริงนะคนลืมไปคนไทยอ่ะลืมเร็วจริงๆคนไทยให้อภัยคนที่กลับตัวกลับใจไงนึกออกป่ะปรินดันกลับตัวกลับใจแต่ต้องรับกรรมก่อนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีกับการให้อภัยแต่ว่าขอเวลานิดนึง
แต่อาทิตย์หน้าจะไม่พูดแบบนี้แล้ว <laughs> อาทิตย์หน้าจะบอกโอ้ ไปไหนก็ไป <laughs> ทุกคนจะแบบมารอที่หน้าบ้านผม
แล้วจะเป็นยังไงอาทิตย์หน้าเป็นไงไหน spoil นิดสิ
ทุกคนจะรักนางเอกและเข้าข้างนางเอกเป็นส่วนใหญ่
เอาแล้วแอมอ่ะ
99.99% เลยครับ
ประมาณ 2 ตอนเขากลับมาด่า
เอาแล้วกันน่ะกันมันจะไม่ยิ่งโดนด่าเหรอ
ผมว่าทุกคนจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของกัน ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจเหรอ
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ ส่วนตัวเราก็จะไปแบบเงียบๆ
เอา
อะไร
ไปแบบหนีทุกอย่าง
อะไรคุณยอมแพ้ได้ไงอ่ะ
เออไม่เอา
ไม่เอาดิ
ทีมคุณก็มี
นะ ไปแบบเงียบๆแต่มันไม่ได้แบบจบแค่แบบเงียบๆแค่นั้นไง
คุณอย่ายอมแพ้ดิ
แล้วเดี๋ยวคนก็ลืมมิตาอีก
จริง
อ้าว
ลืมสงสารแล้วกลับ
แล้วไงนะ
ลืมหนูอีกแล้ว
ไปนี่
เดี๋ยวคนก็ลืมสงสารอีกใช่ป่ะ
ใช่ลืมสงสารหนูอีกแป๊บเดียวเหตุการณ์เดียวลืมแล้ว
ครับ
อย่ายอมแพ้ดิคุณอย่ายอมแพ้พระเอกคุณยอมแพ้ใครไม่เป็น
แหม
มันก็ต้องยอมให้กับสิ่งที่เขาคู่ควรกว่า หรือเปล่านะแต่
อืม
โอ้โหเป็นพระเอก
ต้อง
พระเอกมาก
พระเอกโอ้โห
เธอไม่รักเขาเหรอเธอจะยอมเขาไปอ่ะ
อืม
ฮะ
เออ
เออ
ก็เพราะรักไงเพราะรักถึงไป
ง่ายจังเลย หนี
แต่ก็ยังไม่รู้ว่า
เราเกลียดผู้ชายแบบนี้มากอะที่แบบว่าเพราะรักฉันไม่ดีฉันเลยไป
เออคนรักถึงจะไปอ่ะ
โคตรเกลียดผู้ชายแบบนี้เลยอะแม่งคือข้ออ้างของผู้ชายอะเข้ม
เออ
เออ
มันเป็นข้ออ้างสำหรับบอกเรื่องผู้หญิงเว้ย
ช่วยด้วย
เออ
ฮะ
ไงในฐานะ PR ช่องคุณอยากถามอะไรบ้างไหนคุณดูซิ
อยากรู้ว่ามุกดาค่ะเขารักเข้มบ้างไหม
ชีวิตจริงหรือนอกจอ
อุ้ย
อุ้ย
ในเรื่องนี่ค่ะในเรื่อง
อ๋อในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
น่าตกใจแพ้
ในเรื่องเขารักแล้วเขารักตั้งแต่
เขารักไปแล้วรักตั้งแต่วันที่เขาบอกแล้วว่าเขารัก
แรกๆแล้วค่ะแต่ว่าเขาแบบด้วยความที่พระเอกเขาปากร้ายไงเอะอะอะไรก็แบบพูดจา
ไม่ด้วยความพระเอกปากร้ายเฉยๆแค่รัก
เออาดาเออาดา
ไม่ดีใส่เราก็เลยแบบ
แม่งมี
ชั่งใจอยู่ตลอดเวลาว่าจะแบบจะโอเคไหมเนี่ยถ้ากลับไปอะไรอย่างเงี้ย คือถามจริงๆถ้าเป็นทุกๆคนอ่ะกล้าเหรอ
อืม
เจอผู้ชายขนาดนี้ใส่อ่ะ
เจอผู้ชายปากไม่ดีใช่ไหม
ใช่ มันต้องมีชั่งใจสักนิดแหละ
ใช่ ไม่รู้จะฉันเหรอ
เงียบทำไม
เออ
ต่อให้รัก
<laughs> มัน
ต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่ไหวแหละ
มันด้วยเหตุผลนี่
มันก็ต้องนิดนึงคิดเฉยๆมันต้องใช้เวลา
ไม่แต่ก็อย่าลืมนี่ว่าเธอหลอกเราก่อนไม่ใช่หรอ
ก็อยู่หลอกเรา
ตอนนี้อยากรู้อย่างเดียวว่า
ไม่ได้หลอกเธอมาหลอกเราในเรื่อง
นี่ไม่รู้นี่โดนยานี่โดนยา
ของ การค้าขายในเรื่องของแบบ
นี่โดนยาไม่สนใจ
เออบอกว่าโดนยาลืมแล้วเหรอต้น
เออโดนยา
การตลาด
เรื่องลืมอีกแล้ว
ใช่ไงยังไม่ลืมเราก็บอกตลอดว่าเราไม่เคยลืมเธอได้เลยแต่เธอก็มาแบบ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเวลาพูดไปพูดมาไม่รู้ในจอหรือนอกจอเอานี่เดี๋ยวก่อนแล้วนอกจอล่ะ
แล้วนอกจออ่ะแล้วนอกจออ่ะเออนอก
เธอรักเขาเปล่า
เออ
ไม่มีทางลืมนอกจอ
จอ
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวคุณผู้จัดการว่าไง คุณผู้จัดการตายแล้วพ่อแม่นั่งอยู่นี่คุณผู้จัดการยังไง
อันนี้เขาคุย
ตายแล้ว
กันเองฮะเราไม่รู้เรื่องเลย
ปีน
ยังไงพี่การลูกสาว อ้าว PR ช่องยังไง
เอาแล้วเอา
ยัง
เอา
แล้ว
ไงยังไงเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วเอาแล้ว
เอาแล้วหลุดแล้วนี่ไลฟ์เดี๋ยวนี่ไลฟ์สดอยู่นะ
เอาแล้ว
ไม่หน้าแดง
หน้าแดง
หน้าแดงไม่ประโยคนี้มันมีอะไรพี่
นี่ไลฟ์สด นี่ไลฟ์สดอยู่นะ
มันจะลืมได้ยังไงคือเจอมันบ่อยมากเลยตอนเนี้ย
เออ
เลิกลักละเลิกลักแล้ว
เลิกลักละเลิกลักละโอ้ยเร็วยอดไลฟ์ขึ้นแล้วคนดูเชียร์ด้วยเออคนดูเชียร์เลยเอาใครอยากให้รักกันจริงๆกดหัวใจมาเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
เออ
เขินอ่ะ
กาแฟไปอีก
แล้วเมื่อไหร่จะดีกันในเรื่องอ่ะเมื่อไหร่จะดีกันในเรื่อง
มันเป็นเรื่องที่ยากต้องมาเอาใจช่วยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่คนแบบ คือเราผิดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมารอดูอ่ะว่ามันจะผิดแบบไหนอ่ะ
อยากรู้
เราจะผิดแบบไม่น่าให้อภัยมันก็สมควรหลังจากนี้มันสมควรที่เขาจะโกรธแล้วเราจะแบบ
อยาก
ทุกคนต้องมา ช่วยกันหาทางออกในการแก้ในการแก้ไขในเรื่องของ การง้อของมิตา หลังจากนี้ทุกคนจะแบบโอ้โห
แต่เชื่อมาว่าเดี๋ยวมิตาก็โดนด่าอีก
เอ้ยยังไงก็โดนช็อตหนึ่งหนูว่าหนูโดนหนูรู้ด้วยฉากอะไร
คนก็จะลืมอีก ฉากอะไร ฉากอะไร
ฉากที่อีนี่รู้อย่างเงี้ย พอรู้ปุ๊บคนลืมหนูทันทีนี่จะกลับมาปุ๊บคนจะด่าหนูทันทีทำไมทำไมทำไมเนี่ย
เออ
ไม่ด่าหรอกเดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้าเนี่ยทุกคนจะแบบ
ไม่ด่าหรอกเขาอาจจะ
ไม่ด่าแต่คนจะสงสาร
เขาอาจ
ไม่เข้า
เขาแล้วก็จะลืม
เอ้าไม่แน่เขาอาจจะสะใจก็ได้ที่ไปทำร้ายจิตใจพระเอกกลับอ่ะ
สงสาร
นี่ดูทุกตอนจริงๆมะเนี่ยคุณ
นี่อินนะเนี่ยคนเนี้ยอิน
จริง
ได้ข่าวว่าแอบดูจะแอบดูล่วงหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอดูล่วงหน้าแล้ว
ได้ข่าวว่าจะไปฝ่ายเซ็นเซอร์ขอดูล่วงหน้าด้วยใช่ไหม
จริงเหรอ ไปนั่งดูมาเหรอ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เออ
ถ้าดูก่อนล่วงหน้าไม่สนุกดี
นี่ทุกคน
แต่แค่
เออ
อินกันเนาะ
อยากให้แบบ
อินกันมาก
นางเอกหันกลับไปทำร้ายจิตใจพระเอกบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ยนี่เห็นว่าเป็นคนไม่ค่อยมีใครพูดอย่างนี้อะมีป่ะ
โอ้ยเชื่อผมเถอะหลังจากนี้ทุกคนจะพูดแบบนี้ ทำร้ายมากทำร้ายมากๆต้อง
ทีมมิตาหรือทีม
เอออันนี้ทีมใครอ่ะอันนี้ทีมใครถามใครทีมใคร
ใจดีกับพระเอกให้เยอะ
ทีมมุกดา
ทีมมุกดาอ่ะ
ทีม
ทีมโอ้ทีมปินอ่ะ
ผมทีม
ไม่ได้ทีมมิตาค่ะมิตามิต
พี่กัน อ่ะ
เอ้ย
า
ทีมกัน
ยังใจเลย
ว้า
เอา
โอ้ยเอ้ย
บอกชื่อไอจีไปบอกชื่อไอจีไปเขาจะได้ด่าถูก
ฮะ บอกชื่อไอจีจะได้ด่าถูกชินโชตชินโชตอยากด่าเข้าไปด่าตรงนี้เออชินโชต
เดี๋ยวทัวร์ลงนะ
เออขอทัวร์ลงคนนี้เลยนะ
เดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลงไม่ได้
ทัวร์ลงคนนี้เลยนะ
เดี๋ยวทัวร์ลงไอจี
เออ ทัวร์ลงตรงนี้อ่ะงั้นฝากละครนิดนึงฝากละครสำหรับ
ฝากละครหน่อย
EP 6 EP 7 EP 8
6ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ย 7
ออกกัน
7 7 8 9ใช่ไหม
อ่า7อ่า
ขอบคุณที่ทำให้กระแสขึ้นไปเรื่อย
7 8 9
ค่ะก็ฝากติดตามโซ่เวรีนะคะ EP ต่อไปเนี่ยรับรองว่าสิ่งที่ทุกคนหวังเนี่ยว่าอยากให้เราสองคนหันหน้ามาคุยกันเนี่ย
ไม่ใช่แค่หันหน้ามั้ง EP ต่อไปอ่ะหันยังไงอ่ะ
หันตัว
อ้าย หันตัว
เพราะหันหน้าปวดคอหันหน้าปวดคอเราต้องหันไปทั้งตัวเลย
ๆถือว่าโอเค
เอออ่ะไงนะ
ตัดต่อแล้วเข้มไปไม่ถูกแล้ว
ก็ ฝาก EP 7 8 9 10 11 12 13 จนจบด้วยนะครับแล้วทุกคนจะได้เห็นถึงความรักที่เรามีต่อกันมากขึ้น แต่7 8 9 ที่กำลังจะถึงนี่ จี๊ด
เตรียมหมอนจี๊ดหนัก
จี๊ด
จี๊ดจี๊ดทุกคนจะได้แบบจิกหมอนได้จิกมีอะไรให้จิกจิกหมดอ่ะใครที่อยู่ใกล้สามีผมขอแนะนำสามีให้ไปอยู่ห่าง
จริง
โอ้โหโอ้โห
ๆเดี๋ยวจะเป็นแผลเป็นรอยเอาเพราะมันจะฟินจะจิ้นจะมีความอบอุ่นละมุนนุ่มลึกอยู่ในนั้น
โอ้โห
ก็เหมือนเพื่อนพี่โน่อ่ะเพื่อนพี่โน่ก็โทรมาบอกว่าไอ้โน่ละครมึงดีมากเลย แต่กูดูไม่จบนะพี่โน่ก็ถามทำไมไม่จบ กูดูแค่ฉากนั้นเสร็จปุ๊บกูเกิดอารมณ์
โอ้ย
ๆเฮ้ย
อย่างนี้จริง
โอ้ย
เออเตรียมหมอนกันเยอะๆใช่ไหมคะ
ไปแบบเงียบๆนะ
โอเค
ย่องมา
บ๊ายบาย
ทุกคนน่ารักเนาะติดตามเยอะเลย
อันนี้คือจุ๊บได้เลยเหรอ
ฮะ
เอาตบแล้วแม่ยังไงดีเรา
เอานี่เห็นประหลาดมากเขาตบเราก็จูบดิ
ตบแล้ว
จูบดิ
ตบเลยนะ
เออ ตบแล้วก็จูบดิ
เอาแล้วจบดิ ตบแล้วจบ
เออ เออ
จบตัดรุ่น
ตัดลุ้นเอาไปแล้วบ๊ายบาย